การแสดงละครเพลงต้องเล่นใหญ่ ไม่จริงเสมอไปค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Stage Noise ขอนำเสนอเรื่อง acting ค่ะ acting การแสดง การแสดง acting อืม จริงๆ แล้วเนี่ยคำว่า act เนี่ยไม่ได้แปลว่าการแสดง ซะทีเดียว แปลว่าการกระทำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น acting เนี่ยมันก็น่าจะแปลว่าการกระทำมากกว่าการแสดง ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ Stage Noise อยากจะขออาสาพาเพื่อนๆ มารู้จักเกี่ยวกับเรื่องการแสดงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครเวที รวมไปถึงละครเพลงแล้วก็ละครพูดนะคะ แล้วก็การแสดงละครทีวีค่ะ การแสดงทุกประเภทนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดเรื่องสิ่งที่เหมือนกันก่อนค่ะ นักแสดงทุกคนนะคะจะต้อง ถ่ายทอดความเป็นจริงค่ะ จะต้องเล่าเรื่องจริง แล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยความจริงใจมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรทั้งสิ้นบนโลกใบนี้ ส่วนสิ่งที่ต่างกันนะคะ การแสดงละครทีวีเนี่ยเราสามารถจะเห็นสีหน้าแววตาของนักแสดงได้อย่างได้อย่างชัดเจนและใกล้ชิดกว่าการแสดงละครเวทีนะคะ เพราะฉะนั้นหลักในการแสดงละครทีวีส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดึงคนดูเข้าไปหาตัวละครตัวนั้นนั่นเองค่ะ ไม่ใช่การส่งออกไปเหมือนการแสดงละครเวทีค่ะ การแสดงละครเวทีนะคะ ที่จะต้องส่งออกไปก็เนื่องจากว่าที่นั่งเนี่ยมันจะมีแถวที่ใกล้ที่สุดแล้วก็แถวที่ไกลที่สุดแล้วเราก็ไม่สามารถซูมอินนะคะ เพราะฉะนั้นคนดูแถวหลังสุดเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าตัวละครนั้นเขากำลังคิดอะไรอยู่ หรือเขากำลังถ่ายทอดสีหน้าแววตาอะไรอยู่นะคะ เพราะว่ามันไกลมาก ไกลมาก เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะคุ้นเคยกับคำว่า ละครเวทีเล่นใหญ่ การแสดงละครเพลงต้องเล่นใหญ่ ไม่จริงเสมอไปค่ะสำหรับเล่นใหญ่นั้นฝนแบ่งออกเป็นสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือเล่นใหญ่บนความเป็นจริงค่ะ อย่างที่สองเล่นใหญ่เกินความเป็นจริงค่ะ เล่นใหญ่อยู่บนความจริงนั้นก็คือการที่เรายังเล่าความเป็นจริงอยู่ แต่ว่าเราอาศัยการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือไม่ก็การใช้น้ำเสียงเพื่อที่จะมาช่วยขยายการกระทำนั้นๆนะคะ ขอย้ำว่าช่วยขยายการกระทำนั้นๆนะคะ ไม่ใช่ขยายการแสดงนั้นๆค่ะ ส่วนการเล่นใหญ่เกินความเป็นจริงนั้นนะคะ ก็คือการที่นักแสดงนะคะกระทำบางอย่างลงไปที่มันเกินความจำเป็นของตัวละครนั่นเอง การที่นักแสดงนะคะกระทำบางอย่างลงไปที่มันเกินความจำเป็นของตัวละครนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฝนก็คิดว่าได้นำพาเพื่อนๆให้มารู้จักการแสดงมากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Stage Noise ได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ